เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้ สวยๆเดิมๆเลย รถมือเดียวครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง สภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานได้เลยครับ รถพร้อมใช้กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกบานพวงมาลัย power แอร์เย็นเจี๊ยบ ยางใหม่ๆครับ ใช้ได้อีกยาว วิ่งทางไกลสบาย เครื่องดีเกียร์ดีครับ รถปี สองพันสิบ นะครับ สวยๆ คุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย มีไม้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ราคาเปิดมาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ พิกัดดูรถอยู่แถวตลิ่งชันนะครับ กทม เบาะหนังลายไม้ตามนี้เลย สวยๆ ห้องเครื่องเดิมบางแห้ง สวยสะอาดพร้อมใช้งานได้เลยครับ สนใจสายตรงถึงเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ บอดี้สวยครับ ไม่มีชนหนัก ตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ